วัดชัยมงคลนี้สงขลาบ้านหญิง สวยๆวัดสวยๆค่ะเพื่อนๆนี่วัดชัยมงคลนี้ อังคารค่ะวันนี้มากับพี่ซีของแม่ มาใส่บาตรกับพี่ซีของแม่ วันนี้พี่ซีพาแม่มาใส่บาตรมีข้าวหมกไก่ค่ะไก่ผัดขิง มีข้าวมีแกงส้มหน่อไม้ดองปลาค่ะแล้วก็มีสาคูน้ำกะทิ แล้วก็มี น้ำเปล่า ก็มีไวตามิลข้าวบาเล่ มีขนมเปียกปูน ก็มีขนมครกเตาถ่านเจ้าอร่อย ก็มีข้าวเหนียวเหลืองหัวกุ้งหัวสังขยา หัวมะพร้าวก็มีขนมปังฟาร์มเฮาส์ไส้ทูน่าไข่ต้มและมันฝรั่งเลค่ะรสดั้งเดิมค่ะมันฝรั่งแท้ค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยฝนตกแล้วค่ะลงเม็ดมาแล้ว มั่งมีสีสุขบุญรักษามีกินมีใช้ตลอดนะคะเพื่อนๆไปค่ะไปใส่กันเลยฝนตกมากค่ะ พี่ซีของแม่พาแม่มาใส่บาตรสำเร็จผลจนได้ พี่ซีของแม่เก่งเหมือนกันล่ะดูสิมาใส่บาตรทันด้วย ฝนตกพี่ซีของแม่พาแม่มาใส่บาตรสำเร็จผล สีตาเพื่อนลูกไปไหนอะไอ้ผอมอะฮะ ไอ้ผอมไปไหน ไอ้ผอมอ่ะ แม่ไม่เห็นไอ้ผอมเลยนี่ก็กินใหญ่เลยไม่แบ่งเพื่อนเลยฝนตกตกอ่ะ สีตาผอมไปไหน ลูกกินเยอะแล้วนะลูกให้สิตากินมั่งนะเนี่ยให้สิตากินมั่ง ลูกกินเยอะแล้วอ่ะ ฮะให้สิตากินมั่งสิให้สิตากินมั่งสิลูก เมื่อมาแย่งสิตากินอีกเมื่อกี้ลูกกินตัวเดียวเลย ลูกให้สิตากินมั่งนะ สิตากินข้าวนะลูกสิตา ลูกว่ากินเยอะแล้วนะ ทองเหลืองอะลูกกินเยอะแล้วนะลูกอะ ฮะ มาแย่งสิตาอีกเหรอเอาสิตาแบ่งให้เพื่อนดูดิดูดิสิตาใจดีสิตายังแบ่งให้ลูกอะดูสิ สีตายังแบ่งให้ลูกด้วยดูสิตาใจดีขนาดไหนดูสิ สีตาใจดี สีตาแบ่งให้ลูกด้วย หมด แม่ให้นะลูกนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ย กินเลยลูกกินเลยแม่ซื้อปลากระป๋องมาใส่ให้ กินเลยนะ สวัสดีวันอังคารค่ะหญิงไปใส่บาตรมาแล้วนะคะ วันนี้สงขลาบ้านหญิงฝนตกทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนตกทั้งวันเลย หญิงก็ยังปล้ำมาเดินออกกำลังกายขึ้นเขาอีกดูจากเพื่อนๆปล้ำภาษาใต้ฮะ ภาคกลางก็น่าจะแปลว่าพยายามหรืออยากเนี่ย ยังอยากมาเดินอีกอะ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลุย ฟ้าหลังฝนเนี่ย วันนี้ฝนตกทั้งวันหญิงไปเดินขึ้นเขาเหนื่อย เฮ้ยซื้อเต้าคั่วกลับมากินบ้านค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเต้าคั่ว เนี่ยกำเนิดมาจากสงขลาเลยนะคะอาหารถิ่น เขาเรียกว่าเต้าคั่วค่ะเพื่อนๆ คือเต้าหู้เนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าเต้าคั่วเพื่อนๆแต่ว่าไอ้นี่คือเป็นเต้าคั่ว ก็คล้ายๆซอสสลัดอะค่ะเป็นสลัดของทางใต้นะคะของสงขลาบ้านหญิงนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะมันจะมีเส้นหมี่วุ้น นะคะแล้วก็จะมี ผักบุ้งลวกถั่วงอกลวกแล้วก็แตงกวา แล้วก็ กุ้งทอดกรอบๆแล้วก็เต้าหู้เลือดหมูหัวหมู นะคะ แล้วก็จะใส่พวกหัวหมู หูหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี แตงกวา มีไข่ต้ม แล้วก็แบบจะมีน้ำสลัดแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แบบคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรแต่มันหวานๆเปรี้ยวๆหวานๆกว่าใช้น้ำไอ้ส้มตาลโตนดนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะเอามาแบบคลุกๆเข้าด้วยกันเส้นหมี่วุ้น แบบ มันคล้ายๆสลัดนะคะไม่อ้วนหรอกค่ะเพื่อนๆอร่อย ถ้าไปเห็นที่ไหนคือคนสงขลาเป็นคนทำแล้วออกมาลาวเพื่อนๆออกมาแถวนครในนครนอกเนี่ยตึกสงครามโลกเนี่ยหญิงขับรถผ่านเนี่ยนะตึกเนี่ยหญิงเห็นตั้งนานแล้วหญิงเด็กๆนู่นเนี่ยตึกสมัยสงครามโลกเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเขาเปิดให้ดูข้างในหญิงอยากตอนเล็กๆกันหญิงสงสัยจะไงว่าข้างในเป็นผือวะนี้ เนี่ยมันอยู่ตรงนครนอกค่ะตึกเนี้ย หญิงขับรถผ่านประจำก็ข้างในเป็นยังไงวะอยากเห็นจังไง แล้วเขาเปิดให้ดูเนี่ยบ้านสมัยก่อนนี่ตรงนี้นครนอกหลังคาจะเป็นกระเบื้องแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยค่ะบ้านหลังเตี้ยๆแล้วข้างหลังบ้านเนี่ยเป็นทะเลทั้งนั้นนะคะเพื่อนเนี่ยเปิดให้ดู หญิงก็เลยเข้าไปดูเนี่ยตึกสมัยสงครามโลกนะคะเพื่อนๆกี่ปีแล้วล่ะเพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่แถวนครนอกนี่ตึกเนี้ยตอนแรกอ่านสงสัยจังไงข้างในเป็นพันผือวะ นี่เขาเปิดให้ดูว่าเข้าไปดู โอ้โหไม้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ หญิงก็เลยเข้าไปดู ตอนเด็กๆกันหญิงสงสัยจังไงว่าข้างในมันเป็นยังไงวะ แล้วเขาก็เปิดให้ดูให้ชมเข้าไปชมนะพี่โอ้ยดูอิฐตาอิฐแบบแข็งแรงหน้าต่างเขาล่ะดูนะไม้เขาทนมากเลยค่ะเพื่อนๆสมัยก่อนเนี่ยนะ ปูนเขาแบบดูนะคะดูแข็งแรงดูมั่นคง นั่นน่ะหน้าต่าง แล้วก็ กำแพงเขาดูลูกกงดูแบบว่าระแนงไม้ระแนงดูไม้เขาสิคะ ทนอย่างแรงช่องลมเขาดูสิคะ เนี่ยดูบันไดเขาสิ เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะบันได บ้านสมัยก่อนเนี่ยบันไดจะเป็นบันไดไม้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ บันไดไม้ ขึ้นไป ทนอย่างแรงค่ะเพื่อนๆ หญิงก็เข้าไปชมดูหญิงก็เที่ยวเดินซอกแซกซอกแซกไปดูค่ะเพื่อนๆ เอามาฝากเพื่อนๆ เนี่ยค่ะโบราณอย่างแรงแบบ สงขลาบ้านหญิงมีอะไรที่ยังโบราณอยู่เยอะค่ะจะเข้าสู่มรดกโลกแล้วเข้ามาดูสิคะมาเที่ยวกัน ถนนนครในนครนอกเนี่ยค่ะ จะเปิดบ้านให้ดูบ้านโบราณโบราณทั้งนั้นเลย แล้วดูสิคะ บ้านสมัยก่อนน่ะกระเบื้องอ่ะหลังคาแบบเนี้ยค่ะ ทรงแบบจีนยุโรป จีนผสมยุโรปอะค่ะเพื่อนๆบางหลังอะทำ ตึกนะคะแต่อันเนี้ยแบบหลังคาจะเป็นกระเบื้องแบบนี้ข้างหลัง หมดเลยนะคะ